it is too late now i remember you and me and how careless we were yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. never run. We enough. hook up in my car, it so far. Play your guitar, you'd show. ไม่กี่วันต่อมาเจ้าหญิงก็แนะนำตัวเองชื่อวิลาดิวิมแวมแฟร์เธอเป็นเจ้าหญิงลำดับที่8ของประเทศนี้มีหน้าที่เป็นสนมให้ราชาของประเทศอื่นและตอนนี้เราก็กาลังมุ่งหน้าไปที่ปราสาทของเธอกันคู่ต่อสู้ต่อไปคือมนุษย์ข้อตอนนี้ดูเหมือนราชาของเราจะไม่อยู่แต่ท่านก็จะกลับมาในเร็วนี้แหละฉันมั่นใจว่าท่านจะต้องตกใจแน่ถ้าได้เห็นเทคนิคแบบนั้นเรียกว่าคาราเต้ใช่ไหม เป็นวิชาการต่อสู้จากบ้านเกิดของท่านที่เรียกว่าญี่ปุ่นที่ตั้งอยู่โลกนึงตามนั้นแหละมันยากที่จะอธิบายทั้งหมดนี่นะถ้าจะเอาทั้งหมดมาเป็นวิชาการต่อสู้ที่ดัดแปลงมาจากจีนแต่จะอธิบายไปเธอก็คงไม่เข้าใจอยู่ดีดูเหมือนหล่อนจะสนใจสุดๆด้วยแต่ที่สําคัญรถล,ลากนี่กาลังมุ่งหน้าไปปราสาทใช่ไหมอีกไกลแค่ไหนจากที่นี่ประมาณครึ่งวันเราน่าจะไปถึงก่อนหัวค่ําแล้วก็ท่านดุกได้จัดงานเลี้ยงตอนรับไว้รอแล้ว เป็นเมืองที่คือคักกว่าที่คิดนะไม่ได้แย่อย่างที่คิดที่นี่เป็นเขตรอบนอกของประตูเป็นที่อยู่ของพวกกึ่งมนุษย์นะกึ่งมนุษย์งั้นเหรอพวกเขามีร่างกายและการเดินที่แตกต่างจากเรามากฉันต้องคิดโปรแกรมการฝึกพิเศษถ้าฉันจะสอนคาราเต้พวกเขาท่านภู้มาจากต่างโลกพระราชวังสุดยอดเลยใช่ไหมย,ยีต้อนรับสู่พระราชวังเวมแฟร์ยีต้อนรับในานามของพระราชาผู้มาจากต่างมิติต่างมิติทำไมถึงเรียกฉันแบบนั้นนะ เป็นเกียรติที่ได้พบท่านฮอลแลนด์เคยได้ยินมาว่าจะมีผู้มาจากต่างมิติเดินทางมาปราบราชาพิศาต์หรือก็คือผู้มาจากต่างโลกคิดว่าจะโผล่มาจากที่ไกลๆกว่านี้ซะอีกแล้วก็นี่คือชุดของคนจากอีกโลกเหรอดูโซมจังนะถ้าจะให้พูดแล้วก็โซมหมายความว่าอย่างไงก็คุณผู้มาจากต่างโลกสารรูปแบบนั้นมันจะช่วยใครได้ชุดนั้นอะสีขาหรือว่าสีซีจงขาวละ่ะ ท่านฮอลแลนด์ได้โปรดให้เกร็ิแขกด้วยค่ะท่านผู้นี้คือผู้ช่วยชีวิตของเรานะขออภัยด้วยเจ้าหญิงเขาเป็นคนช่วยเจ้าหญิงลำดับที่8ลูกครึ่งเอลจริงสิอาจจะไม่มากนักสําหรับพวกเราเราคุนนางแต่มันคงจะพิเศษสําหรับผู้กล้าต้องขอขอบคุณสําหรับการกระทําที่กล้าหาญเราได้จัดเตรียมของชั้นเลิศไม่ว่าจะเล่าหรืออาหารโปรดเพลิดเพลินไปกลับมาได้เลยอ๋อพวกเราไม่คิดอะไรมากกับชุดของท่านหรอกนะโอ้ท่านฮอลแลนด์ผู้มาจากต่างโลกต้องพอใจแน่ จะผู้มาจากต่างโลกหรือต่างวิติก็ใช่ว่าจะได้รับการต้อนรับที่ดีเสมอไปโดยเฉพาะกับขุนนางอย่างฮอลแลนด์การเลี้ยงนี้แสดงให้เห็นว่าเขามีอํานาจมากกว่าเจ้าหญิงไม่ว่าจะโลกไหนก็มีคนประเภทนี้อยู่เงียบไปก่อนก็นแล้วกันให้ตายสิโลกก่อนเ้าก็ถูกมองว่าเป็นพวกใช้คาราเต้าทางที่ผิดบ่อยๆด้วยสิทําไมแกทาอะไรของแกท่านผู้มาจากต่างโลกชุกคาราเต้สีขาที่พวกท่านดูถูกนี่คือ เสื้อคลุมสีขาวในพิธีกรรมชินโตเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความซื่อสัตย์และไม่เห็นแก่ตัวเมื่อต้องเผชิญกับพลังที่แข็งแกร่งอย่างแรกต้องแสดงความเคารพในขณะเดียวกันก็ต้องพร้อมที่จะอุทิศร่างกายในการต่อสู้เราเรียกมันว่าเสื้อคลุมแห่งความตายฮะอะไรของแกวะสำหรับผู้ใช้คาราเต้แล้วท่านี้เป็นการแสดงความเคารพสูงสุดกับอีฝ่ายเป็นการแสดงถึงความพร้อมที่จะ,ะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ นี่แหละเป็นชุดที่จะมีใครสักคนตายอยมันก็แค่คูกเขาแค่บัฟเท่านั้นน่ะแต่ทําไมฉันถึงหายใจไม่ออกล่ะโค้งคำนับเป็นการสแสดงมารยาทความเคารพกันของทั้งสองฝ่ายอย่างสูงสุดและสาบานที่จะใช้กําลังทั้งหมดแต่ไม่คิดเลยว่าจะต้องมาทําแบบนี้ต่อหน้าฮอลแลนด์ถึงอย่างนั้นฉันก็พร้อมที่จะตายถ้าต้องสู้กับทุกคนที่นี่นั่นคือสิ่งที่ฉันกาลังจะสื่อเฮือ นั่นคือคาราเต้ที่แกใช้จากกาักราิมนทอร์ด้วยมือเปล่าใช่ไหมนั่นนะคือสกิลโกงของแกสินะไม่ใช่คาราเต้ ate คือบรรลุขีดจํากัดของตัวเองนั่นคือเส้นทางของฉันโหถ้าอย่างนั้นทําไมไม่แสดงให้พวกเราดูสักหน่อยละ่ะพลังของคาราเต้น่ะเรียกเบอร์เกิลมาอะไรกันถึงสกิลแกจะพิเศษแค่ไหนแต่เบอร์เกิลน่ะสามารถจากการักราิมนทอร์ได้ในดาบเดียวเหมือนกันรู้ไหม